รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันนี้ชื่อคุณลุงอะไรคะ
เปียก
คุณลุงเปียก คุณลุงเปียกขาเรือนี้มีมากี่ปีแล้วคะได้ขับได้เล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ
ลุงขับมากี่ปีรู้ไหมห้าสิบกว่าปีแล้ว
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
อ่า
ลุงแล้วความปลอดภัยของมันล่ะ
อ่า
ตัวอย่างหนูเนี่ยเวลานั่งแล้วมันจะปลอดภัยไหม
คุณลุงขามองตัวให้ให้เต็มที่ค่ะ มองให้เคลียร์นะคะ คุณลุงเปียก
ฝรั่งแบบมากมายที่ตัวใหญ่ขนาดหนูเขานั่งได้ไหม
ถ้ามีฝรั่งตัวใหญ่ๆก็เคยเคยเคยไปส่งที่โรงพยาบาล
แล้วกรี๊ดไหมคุณลุงฝรั่งกรี๊ดไหม
ไม่คิดอะไรมัน
ไม่กรี๊ดช็อกอยู่ฝรั่งช็อก
ขึ้นได้ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหา
แล้วมีอุบัติเหตุบ้างไหมนะคะคุณลุง
ไม่มีเลยไม่เคยลุงอยู่มาห้าสิบหกห้าสิบกว่าปีแล้วไม่เคย
ลุงเราเราพูด
คุณลุง
เราพูดถึงราคาบ้างดีกว่าสมมติการใช้บริการของเราเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
อ่ะ
ก็เก็บรายคนก็สามสิบบาท
อืม
โอเคเนาะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเสียวแล้วถ้าลุงเสียวมากหนูจะเสียวมาก
เราเองเลยเหรอคะ
ลุงมันชินแล้ว
ไปเราพร้อมแล้วเนาะ ไป
พร้อมแล้วคุณลุงค่ะสามสิบบาทต่อคนใช่ไหมคะสามบาทต่อคนไป
ไปก็ต้องไปลองกันปะ
ป่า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 พร้อมจะเสี่ยวหรือยังวัน
ปันเนอร์ ปันเนอร์ตื่นเต้นเอาเลยลุงไป เจจะกลับบ้านแล้วนะ
เออนั่งได้ใช่ไหมอ่ะ
นั่งได้นั่งได้เรือลำใหญ่หรือเปล่า
อย่าช็อกตายนะไม่ใหญ่แล้วนะลำหลักแค่นั้นเอง
ลำแค่นั้น
เออห้าบาทจิ๊บ
เรานั่งได้
ห้าบาทนั่งได้
ไม่มีปัญหาอะไร
ก็เดี๋ยวพอเข้าไปฝั่งนู้นใช่ไหมจะเป็นวัดคลองเตยแล้ววันไปต่อแท็กซี่ฝั่งนู้นกลับบ้านเออบ้านเจ๊ง่ายวันหลังวันก็มาวันก็มาทางนี้แหละมันนั่งนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน
อ่า อ่า โอเค เออ เออแล้วเจ๊ก็มารับหนูที่นี่
ใช่รับหนูตรงนี้ซึ่งตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเจ๊พูดให้สรุปให้ฟังถ้าเป็นซ้ายมือเป็นฝั่งเอ่อฝั่งโซนพระรามสามฝั่งซ้ายมือต้องเป็นพวกสาทรสีลมตรงนู้นเห็นไหมตึกมหานคร
อ่า อ่า จ้ะ
ตรงนู้นมีคอนราดอยู่นู่นเห็นไหมโรงแรมคอนราด
อ่า
ถ้าตรงนู้นตรงตรงนี้ตรงไปเป็นอโศกเห็นป่ะอันนั้นอโศกแล้วก็ตรงนี้เป็นพระรามสี่ตึกมาลีนนท์เห็นไหม
อ่า อ๋อ โอเคเห็นแล้ว
ตึกมาลีนนท์ไอเอสโซ
อ่า
แล้วก็ถ้าตรงนู้นจะเป็นเป็นบางนาตึกปตท
โอเค โอเค วันนี้มันพยาค่ะจัดให้เต็มมากๆจัดให้สุดฤทธิ์สุดเดชสุดอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนจริงๆ แล้ววันนี้นะครับเวลาก็ผ่านไปอย่างไวทั้งเสียงสนุกเสียงกรี๊ดความเฮฮาความตลกนะที่ได้จากตรงนี้นะครับเอาเป็นว่าเราขอบอกกับทุกท่านไว้เลยว่าการเดินทางในกรุงเทพมหานครนั้นมีอีกหลายทางเลือกและเรือก็คืออีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้คุณนั้นเดินทางได้สะดวกสบายเนาะมีความสุขเผชิญหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประสบการณ์ชีวิต ได้กรีดได้กราดได้โดนน้ำดำได้โดนน้ำขาวได้โดนน้ำหลายๆสีและที่สำคัญเราเห็นวิถีชีวิตของคนที่ได้ยืนอยู่ร่วมกันในสังคม
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอนเมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย ใส่ทองขับแว้นปากแดงดึงสกอย